สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนพี่ๆทุกคนครับ คลิปนี้เราอยู่ที่ตลาดลาวอำเภอธาตุพนมครับ
เป็นลักษณะอย่างนี้ครับเพราะอะไรครับ
เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศตลาดลาวครับ
ให้ทับฤดูประจำเดือน
ปลาครับปลาเยอะมาก นี่ก็อยู่ที่ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมครับ นี่หน้าด่านทางขึ้น ก็เป็นบรรยากาศโอจิรอครับ
เดี๋ยวมาเข้าห้องน้ำยืนท่ามาอยู่นี่ล่ะ
โอ้คนเยอะมากครับวันนี้
สามห้า
โอ้กล้วย
ห้าสิบบาทด้วย
ของเยอะมากครับวันนี้โอ้มะม่วง พริกครับ
คอยเลือกนั่นนี่ได้ คอยเลือกนั่นนี่แล้วจะมาสี่ของคอยได้ เงินกับคน
อึ่งครับอึ่ง
ตัวผู้แล้วตัวผู้เหรอ ไม่ใช่ตู้โบส อ๋ออยู่ข้างนอกแม่นี่ล้างตลาดเลยเว้ย แม่ในซอยนั่นหันออมสินนี่คอยกดมาใหม่ๆนี่ออมสินอยู่หันน่ะนี่นี่นาเทศบาล
รถกระปูครับพี่น้อง ปูลาย วันนี้ก็คนเยอะมากเลยครับวันจันทร์ ใบตองครับน่าจะใบตองมาจากฝั่งลาวโอ้ม่วง เยอะๆครับวันนี้ โอ้เขียดครับ ขึ้นเข้าวัน นี่ก็เป็นหน้าด่านครับทางขึ้นมา โอ้คนเยอะมากครับ คนเยอะมากเลยครับวันนี้โอ้โห คนเสียบ
พวกไม่ค่าเขาตอนนี้
โอ้แมงแคง เต็มเลยครับจักรจันทร์ครับพี่น้อง
ไม่ได้ไม่แค่ครับเอาสองขีด
โอ้ แมงแคง โอ้ เห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะ
อะไรเถอะเนาะมาแต่ทางเรือ รถจะทางมา เพื่อจะได้
คนหลายขนาดเลยครับมื้อนี้ โอ้โห โอ้ สิย่างเข้าไปก็บ่ได้ครับ ใจครับ <laughs> โอ้ คนเยอะมากครับวันนี้ อาดอึ่ง อึ่งเขียดเยอะครับมื้อนี้ อ่า
มีไข่อยู่ล่ะ บ่มีแกงซี
แม่ ฮอดแต่เฮิงแล้ว
อ้าวว่าแม่ว่าอยู่สนะ
ฮะ
อย่าว่าเจ้ามาเวแม่โก
เอาแม่บอกสิไปเออเดี๋ยวสินั้นแม่บ่โทรมาให้เนาะ
โอ้ยก็ไม่ยากเนาะว่าเจ้าสิมาเว
จริงก็อ้อมไปพาดไปแล้วได้ฮอดแต่เจ็ด หกเจ็ดโมง
แล้วไปซะพอดีซะแม่สิซักผูกไก่แม่เฮ็ดกินซะ
เออนี่น้องงูเจ้านี่บ่ ฮะ
เอาน้องน้องเออไม่เอาน้องใหม่เจ้า
เด่น
แต่เพิ่นเปิดให้สองมือเนาะ
ฮะ
เอาละพอได้พอได้มันบ่ได้มากก็ได้ไปหา